น้องสาวตดไม่มั่นใจทำยังไงดี คลิปนี้หมอมีคำตอบค่ะ สำหรับภาวะน้องสาวตดนะคะ ก็คือภาวะที่ช่องคลอดเราหลวมไม่กระชับนั่นเองค่ะ เวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์เวลาที่มีการสอดใส่ค่ะ ก็ทำให้มีเสียงนะคะ เหมือนมีลมออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้นะคะ เราก็ต้องไปทำให้ช่องคลอดของเรากระชับขึ้นนะคะ โดยข้อแรกค่ะ ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการขมิบหรือว่าการออกกำลังกายบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะคะ ที่เขาเรียกว่า Kegel Exercise นั่นเอง ซึ่งก็จะทำวันละประมาณ
Okay.
หนึ่งร้อย ครั้งนะคะ ต่อเนื่องกันอย่างน้อย สาม เดือนค่ะ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ข้อที่สองค่ะ ก็คือการใช้เครื่องนะคะ โดยการใช้เครื่องก็จะเป็นตัว ไฮเฟม นะคะ หรือว่าเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ที่ทำให้มีการขมิบของบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานค่ะ สามสิบ นาทีนะคะ ขมิบถึง สามหมื่น หรือ ห้าหมื่น ครั้งนั่นเองนะคะ ข้อที่สามก็คือการใช้เครื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ต่างๆ ทำให้ช่องคลอดเนี่ยกระชับขึ้นนะคะ โดยเป็นหัตถการที่ไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้นแล้วก็เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ หรือในคนที่มีภาวะช่องคลอดหลวมมากๆนะคะ การรักษาโดยแบบไม่ผ่าตัดเนี่ยทำให้เห็นผลได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ก็จะมีการรักษาแบบผ่าตัดค่ะ ซึ่งเป็นการผ่าตัดทำให้ช่องคลอดเรากระชับขึ้นนะคะ แต่ว่าคนไข้ก็จะอาจจะมีผลข้างเคียงได้นะคะ แล้วก็ต้องพักฟื้นค่ะ งดมีเพศสัมพันธ์ประมาณ หก สัปดาห์ค่ะ